กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็มีข่าวสารเกมที่จะเปิดใหม่อีกแล้วนะฮะเกมนี้ที่ผมเคยทดสอบเซิร์ฟจีนไปนะหรือไต้หวันนะฮะมันจะเข้า global วันอ่าเร็วๆนี้นะฮะก็เป็นเกมที่ดีมากที่ผมเล่นไว้นะฮะผมไม่คิดว่าจะมานะก็สนุกไปอีกแบบนึงนะเกมนี้ตัวละครน่ารักน่ารักนะฮะก็เล่นตามตารางนะแล้วแต่คนชอบเนาะ ก่อนอ่าใครมองหาร้านเติมเกมนะ OverTopup ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย มีหลายเกมให้ท่านเลือกนะฮะชอบเกมไหนทักไปที่เพจเราได้เลยนะฮะ สำหรับ OverTopup นะฮะ อ่า ตอนนี้เกมนี้นะครับผมอ่า มันจะ เป็นแนวตารางแล้วตัวละครจะสวยงามหน่อยนะฮะก็จะเล่นแบบ คุณภาพดีนะฮะ ใครไม่เคยเห็นตัว gameplay เพราะว่า ถ้าใครเคยเอ่อเห็นผมลงคลิปแล้วท่านก็จะรู้นะว่าเป็นคลิปตัวเดียวกันนะ ผมจะดู gameplay ต่างๆนะมันจะสอนนะฮะ ก็จะเข้านะฮะเร็วๆนี้นะฮะก็หลายๆเพจก็ประกาศบอกแล้วว่าจะเข้าแล้วเนาะ ก็จะมีนะฮะภารกิจต่างๆนะไม่รู้ว่ามี guild war หรือเปล่านะเพราะตอนที่ผมทดสอบก็ ไม่ได้มีเยอะมากมายนี่ครับจะเป็นเกมแบบนี้เลยนะฮะ อ่า น่าเล่นมากตัวละครสวยน่ารักมากนะฮะ เนี่ยจะเอาระเบิดลงตรงหัวได้นะฮะทุกอย่างอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ผมเล่นไปจนโอ้โหแนะนำไว้จนจะเป็นปีแล้วฮะเพิ่งจะเข้า global นะฮะเพราะตอนนั้นมันเข้าไต้หวันมั้งครับผม อ่าน่าจะไต้หวันถ้าถ้าเข้าจีนคงเล่นไม่ได้นะฮะอันนี้ไต้หวัน อืม เดี๋ยวทิ้งนะฮะลิงก์ลงทะเบียนแล้วก็เพจไว้ให้ด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวมีความคืบหน้า อ่าจะมาบอกอีกอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่เขาบอกว่าใกล้ๆแล้วนะฮะนี่ฮะ skill ถ้าไม่ตาย เนี่ยมันเท่ตรงนี้แหละผมคือมันเล่นได้แบบน่ารักอะตะมุตะมินะฮะก็คือแบบเล่นมือถือก็ น่าจะภาพสวยเลยนะเนียนกิ๊บเลยนะก็ตัวเล็กๆถ้าเล่นในคอมก็จะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นตัวแจกเริ่มต้นนะเดี๋ยวผมจะให้กอไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ กอจังหวะนี้ดีกว่านะฮะ เนี่ยอันนี้มันจะรับ damage แทนเพื่อนได้ด้วยตะกี้นะ skill นี่ฮะจะไล่ตีบนตัวกระดานอย่างเงี้ยแหละครับผมอ่าตัวเล็กๆมีโล่มีแท้งแล้วก็จะมี cutscene นะฮะเราจะมีใช้ ulti ใหญ่ได้ด้วยนะ ประมาณนั้นเลยนะฮะ เนี่ยมันจะเลือกห้องไปได้นะฮะจะมีโหมดต่างๆนะฮะ เนี่ยฉากจะเป็นแบบนี้แหละครับท่านเป็นตารางเลยนะ เดี๋ยวให้ดูกับบอสตัวใหญ่ดีกว่า เนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะฮะเก็บ buff ต่างๆนะฮะ อันนี้เจอบอสแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูตอนบอสแล้วกัน บอสก็ baby มากนะดูดิ นะฮะ มีบอสมันนะอยู่แถวหน้าเลยนะผม ตอนนั้นนะผมก็จะพาเล่นอยู่แต่ว่ามันเป็นภาษาจีนเนาะไม่มีใครมีใครเล่นนะแต่ตอนนี้เข้า global น่าจะมีภาษาอังกฤษด้วยนะผม ลุ้นเอาว่าเข้ามาแล้วจะมีภาษาไทยหรือเปล่านะ อันนี้ตัวแจกหมดเลยนะที่ผมเล่นตอนแรกเลยมันแจกมาแท้งมี support มีดาบนะ ก็ใช้สามตัวนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะภาพสวยน่ารัก เบลเชีย นี่จบแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับผม เตะหนึ่งขีดหนึ่งหนึ่งขีดสองนะฮะไปนะตะกี้เป็นแบบ ตะกี้เป็นเหมือนด่านแบบว่า เล่นไปเรื่อยๆแล้วมี buff ให้อะไรเงี้ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยเก็บของเนาะ เนี่ยหน้าหน้าหลักก็จะมีเนี่ยครับผม ภาษาอังกฤษอันเดียวเอง <laughs> อันนี้จะเป็นเมืองของเรานะฮะบ้านของเรา อ่า สร้างบงสร้างบ้านได้นะฮะ เดี๋ยวเราภาษาอังกฤษมาจะน่าเล่นมากเกมมันหายข่าวโอ้โหหายไปนานมากเกมนี้ อ่า พอเห็นเพจประกาศตัวเกมนี้มาโอ้โห จำได้เลยผมเคยเล่นทิ้งไว้นี่หว่าเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมข้างบนเนี่ยแนะนำเกมใหม่น่าเล่นภาพสวยตัวละครน่ารักระบบแปลกใหม่ดี เออเห็นไหม ผมเล่นผมก็ยังงงๆเอ้ยระบบแปลกดีว่ะตัวละครสวยมากนะ คล้ายๆ Arknights อ่ะนะ ดูระบบนี่ฮะ เห็นไหมมีตัวละครใหม่ก็ลงไปนะฮะน่ารักดีนะตัวละครตรงนี้นะฮะ เห็นแล้วก็ตะมุตะมิดีนะผม <laughs> จริงรอเลย ช่วงนี้น่าเล่นกับทุกเกมนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมเนาะก็เอาข่าวสารมาบอกประมาณนี้เลยนะฮะ ใครสนใจก็ ลิงก์โหลด ลิงก์ลงทะเบียนดีกว่าลิงก์โหลดจะไม่มานะลิงก์โหลด ต้องรอ global มาก่อนนะ ลิงก์ลงทะเบียนดีกว่านะ ลิงก์ลงทะเบียนก็จะทิ้งไว้ทั้งเพจด้วยนะ ทั้งเพจทั้งลิงก์ลงทะเบียนเกมนะผม ใครไม่เคยเห็น gameplay ก็เนี่ยช่องผมเคยเล่นไว้ก็ดูเอาแล้วกันเข้า global มาก็ไม่ไม่ได้แตกต่างนะแจกเหมือนเดิมแหละ นี่ฮะเรามีได้ <laughs> มีตัวละครใหม่มานะใช่ไหม เออ เป็นดีเจเปิดแผ่นนะเนี่ยน่ารักครับบรรเลงก็มีตัวฮิวขึ้นมาด้วยนะ นี่ฮะตอนนี้ก็ลงได้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วนะฮะ ประมาณนี้เลย ก็ได้ buff ไปด้วยนะฮะก็ใครสนใจนะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้ description กดแสดงเพิ่มเติมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ